แต่ฉันว่าสภาพทนแดดทนฝนอย่างเธอเนี่ย น่าจะเหมาะกับงานที่ต้องใช้แรง อย่างพวกแม่บ้าน คนกวาดถนน คนเก็บขยะอะไรพวกเนี้ย
นี่ เมนูนี้ก็อร่อยนะโยก
เอ้า พวกเธอนั่งนิ่งกันทำไมล่ะ กินสิ
CVM Film.
เสร็จหรือยังเนี่ยวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฉันเสร็จแล้วลูกหมู ว่าแต่เราจะแต่งชุดนี้ไปกันจริงๆเหรอ
ก็ต้องจริงสิ
แล้วทำไมพวกเราต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยล่ะ
เอานะเดี๋ยวไปถึงก็รู้เองแหละ ฉันอยากจะลองพิสูจน์อะไรสักอย่าง
นี่ปีเตอร์ แกว่าดีลใหญ่กับลูกค้า VIP รอบนี้ เราจะปิดดีลได้ไหมเนี่ย
มันก็ต้องได้สิ แกจำไม่ได้เหรอ ตอนเราไป present ลูกค้าชอบสินค้าเราจะตาย
ที่แกพูดก็จริง ถ้ารอบนี้เราดีลผ่าน ฉันจะได้ไปเที่ยวหรูๆแบบพวกไฮโซสักที
ผ่านแน่นอน ไม่ต้องห่วง แกทำใจสบายๆ แล้วพวกเรามาปาร์ตี้กันดีกว่า
นี่พวกเธอสองคนแต่งตัวอะไรกันมาเนี่ย
นั่นน่ะสิ นี่มันงานเลี้ยงรุ่นมีระดับนะ
ปีเตอร์ แกลืมไปหรือเปล่าว่ายายวากับยายลูกหมู มันเป็นคนไม่มีระดับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ ฉันก็ลืมไปซะสนิทเลยเนาะ ช่างมันเถอะ มานั่งก่อนสิ
ป่ะว่านั่งก่อน เรานี่พวกเธอสองคนเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
พวกเราก็ปกติดี แถมตอนนี้เรากำลังจะได้ดีลจากบริษัทยักษ์ใหญ่ ลูกค้าระดับ VIP เลยนะ เคยได้ยินหรือเปล่า เคยปะ เคยปะ ไม่เคยได้ยินนะดิ
ปีเตอร์ แกก็พูดเกินไป แล้วพวกเธอเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
ตอนนี้ฉันกำลังหางานทำอยู่น่ะ ยังไม่รู้จะไปทำอะไรเลย
โอ๊ยปีเตอร์ ดูยีวามันพูดสิ โตขนาดนี้แล้วยังหางานทำไม่ได้เลย แต่ฉันว่าสภาพทนแดดทนฝนอย่างเธอเนี่ย น่าจะเหมาะกับงานที่ต้องใช้แรง อย่างพวกแม่บ้าน คนกวาดถนน คนเก็บขยะอะไรพวกเนี้ย ฉันว่ามันน่าจะเหมาะกับคนอย่างเธอดี
นั่นสิ แต่ก็เข้าใจนะ ฐานะทางสังคมของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ยิ่งฉันสองคนกับพวกเธอสองคน <laughs> ยิ่งต่างกันเลย แต่เอาเป็นว่าถ้าอยากมาแสดงความยินดี ตอนที่พวกฉันประสบความสำเร็จก็ได้นะ
เรากินกันเถอะลูกหมู ฉันหิวแล้ว
อืม
นี่ปีเตอร์ เมนูนี้ฉันชอบมาก
ไหนไหนไหนฉันขอลองบ้าง อืม อร่อยจริงๆด้วยอะโยก
เนาะอร่อยก็กินเยอะๆเลยปีเตอร์
ไม่เป็นไรว่า กินอันนี้ก่อนก็ได้
นี่นี่นี่ เมนูนี้ก็อร่อยนะโยก ฉันไม่กินบ่อยแนะนำเลย อันนี้ลองชิมดู
ขอบใจนะปีเตอร์ เอ้า พวกเธอนั่งนิ่งกันทำไมล่ะ กินสิ
นี่โยก signature ของร้านเลยนะ เอาไปให้หมดเลย
หุยปีเตอร์ ตักมาให้ฉันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆเราจะได้กินเหรอ
โอ้ยไม่ต้องไปห่วงพวกมันหรอก
งั้นส่วนที่เหลือฉันขอหมดเลยแล้วกันนะ กำลังไดเอทอยู่พอดี อุ๊ยตักเพลินไปหน่อย ขอโทษทีนะ ฉันลืมไปเลยอะว่าพวกเธอไม่เคยได้กินของดีๆพวกนี้
พวกเธอนี่ชอบเหยียดคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยนะ
ใครว่าล่ะ ฉันก็แค่ไม่ชอบพวกจนๆ ยิ่งอยู่ใกล้ ก็ยิ่งเหม็น
นิสัยที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ คิดว่าคนอื่นเขาจะโอเคกับพวกเธองั้นเหรอ
พวกฉันก็แค่ทำกับคนไม่มีฐานะอย่างพวกแก ก็เท่านั้นแหละ กับคนที่มีฐานะคนอื่นๆ ฉันก็ทำตัวปกติดี
ใช่ แล้วก่อนจะว่าใคร ก็ดูสารรูปตัวเองด้วยนะ ว่ามีปัญญาแต่งตัวให้ดูดีเหมือนพวกฉันได้หรือยัง
อ๋อ มีปัญญาคิดได้แค่นี้เองเหรอ หรือว่าพวกเธอโตแต่ตัว แต่สมองไม่โต
ยายลูกหมูนี่แกหลอกด่าพวกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอก แต่ฉันด่าจริง
โยกมันว่าเรา ฉันว่าเรามาสั่งสอนเพื่อนเก่ากันหน่อยดีกว่า
ได้เลยเพื่อน
คุณกันพศ
คุณกันพลมาทำอะไรที่นี่คะ
พอดีท่านประธานนัดผมมาคุยเรื่องการเซ็นสัญญากับบริษัทคุณหยกนะครับ
ประธาน
ใครเหรอครับ
ก็ คุณลูกหมูไงครับ ประธานบริษัทของเรา
งั้นก็แสดงว่ายายลูกหมูเป็นลูกค้า VIP ของพวกเรานะสิปีเตอร์
สวยแล้ว
คุณกันพศคะ ฉันฝากยกเลิกดิวของบริษัทสองคนนี้ด้วยนะคะ ฉันไม่อยากร่วมงานกับพวกนิสัยขี้เหยียด แถมชอบบูลลี่คนอื่นแบบนี้นะคะ
แต่คุณกันพลค่ะ พวกเราตกลงกันแล้วนี่คะ
แต่ที่พวกเราตกลงกันคือต้องรอเซ็นอนุมัติจากท่านประธานก่อนนะครับ
ลูกหมูว่า พวกเราขอโทษนะให้อภัยพวกเราได้ไหม
พวกเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนที่ดีเหรอ ฉันจะบอกให้นะ เพื่อนที่ดีเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก เพื่อนที่ดีเขาต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ใช่มาทับถมกัน แบบที่พวกเธอทำ
ไปเถอะว่าไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
อืม ไปสิ
งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรถให้นะครับ
จ้ะ
ลูกหมูว่าอย่าเพิ่งไปสิ ลูกค้าหาล่ะ ลูกหมู
เฮ้ยโยกหมดกันเดี๋ยวในฝันของพวกเรา
เป็นเพราะแกเลย ปากหาเรื่อง
เอ้า นี่แกอย่ามาพูดแบบนี้นะ แกนั่นแหละเป็นคนเปิดก่อน
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละหยก
แกนั่นแหละปีเตอร์
นี่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ